하나, 둘, 셋.
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมิว
โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวอาวุธฮีโร่ชิ้นใหม่นะครับ ที่เพิ่งเข้ามานะครับ ก็ทำไมต้องมาเซิร์ฟนี้นะครับ ก็ผมมีอยู่เซิร์ฟนี้นะครับ ยังเหลืออีกหลายชิ้นเลยนะครับ ที่ไม่เข้าเซิร์ฟไทยยังไม่ได้เข้านะครับ ก็ขั้นต้นเดี๋ยวไปรีวิวชิ้นนี้เลยนะครับ ความสามารถก็อารมณ์เหมือนปืนไฟฟ้าเวอร์ชันอัปเกรดนะครับ โอเคครับก็ ยิงไปก่อน ทำความเสียหายต่อฝั่งตรงข้าม ส่วนฝั่งเรา อ้าว เฮ้ย skill ไม่ติด โอเค ไม่เป็นไร โอ้ยลืมลืม อ๋อ ติดอยู่ ติดอยู่ นี่ครับ โอเคครับ เรามาดูกันเลยนะครับ ก็อาวุธชิ้นนี้ต้องยิงสูงๆนะครับ เพื่อให้เขา อ่า ต่อ combo ได้ติดนะครับ นะครับ เนี่ยครับ ถ้าติด combo จะเป็นแบบนี้ครับ สามารถกดคูณสองคูณสามได้นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ อ่า เดี๋ยวผมให้ดู stat นะครับว่ามันเพิ่มอะไรบ้าง stat ของเจ้าปืนนี้นะครับ อ่า เพิ่มเลือด เพิ่มโจมตี เพิ่มเจาะเกราะ แล้วก็เพิ่ม อ่า ธาตุแข็งนะครับ ไม่ใช่สายป้องกันนะครับ เพิ่มธาตุแข็งถือว่าโอเคเลยนะครับ โอเคครับ ก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็มาอยู่ที่เซิร์ฟไทยนะครับ ก็สำหรับเซิร์ฟไทย ก็นี่ครับ เข้ามาตรงนี้ครับ เป็นสัญญากษัตริย์นะครับ นี่เลย เลเวลสามสิบ แล้วก็ อ่า เขาให้มากี่ชิ้น เลเวลสิบห้า ห้าสิบ สิบห้าชิ้น อีกสิบห้าชิ้น สามสิบชิ้น สามสิบ หกสิบ เก้าสิบชิ้นนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบชิ้น หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่สิบ ชิ้นนะครับสำหรับสายฟรี เพราะฉะนั้นต้องเปิดแล้วครับ เราต้องเปิดแล้วครับ โอเคสำหรับกิจกรรม ก็ยังไม่มีมานะครับ อ่า โอเคครับ ยังไม่มีอะไรเพิ่มเข้ามานะครับ สำหรับร้านค้าแรงก็วันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วครับสำหรับการเก็บเหรียญนะครับ ก็สำหรับคนที่ยังเก็บไม่ครบลงดันไม่ครบก็ ให้รีบเก็บหน่อยนะครับ ก็ร้านค้าวันนี้มีอะไรเข้ามานะครับ ก็จะเป็นสลัมทักษะนะครับ เอาไว้ปลุกพลังนะครับ ปีศาจทักษะก็เป็นปีศาจระดับ legend นะครับ เอาไว้ อัพ skill ให้สัตว์เลี้ยงสีส้มนะครับ หรือสัตว์เลี้ยงสัตว์สัตว์เลี้ยง legendary นะครับ อ่า ระดับถึง สามสิบหก เอ อันนี้คือทองนะครับ ห้าร้อย ticket ได้ ห้าแสน นะครับ Angel Slime โอเค อ่า อันนี้น่าจะเป็นน้ำยาอัพ ไอ้ถ่านหินนี่ครับ แล้วก็ไข่หินสีม่วงนี่ ใกล้จะหมดแล้วนะครับ สำหรับผู้เล่นใหม่ก็ ซื้อมาจัดฝูงก็ได้นะครับ ก็ถ้าให้แนะนำก็เป็นตัวที่แบบ มัน drop อ่า ไม่ใช่มัน drop มันแลกจากร้าน ไอ้สุ่มสัตว์เลี้ยงไม่ได้ครับ แลกเศษไม่ได้ครับ ก็จะมี รถเหินเวหา อ่า รถเหินเวหาคันเดียวนะครับ นอกนั้นมีให้แลกหมดเลยนะครับ ก็มีถ่านหินมาขายนะครับ หนึ่งร้อยก้อน หนึ่งร้อยเพชรนะครับ จำกัดห้าครั้งนะครับ แล้วก็มี ticket ด้วยนะครับ ร้อยก้อน แปดสิบ ticket สี่ร้อย โอเค สี่ร้อยจริงด้วย ก็ประมาณนี้นะครับ เข้ามาหรือยัง โอเค เข้ามาจริงด้วยครับ นี่ครับ เป็น เลือดโจมตีเจาะเกราะธาตุแข็งนะครับ ก็สมควรเก็บอย่างยิ่งนะครับ ถ้าสำหรับคนที่มีทรัพย์สินก็ ผมให้แนะนำเติมครับ เติมเก็บดีกว่าครับ เพราะว่า น่าจะนานอยู่พอสมควรนะครับ กว่าจะเอารีกลับมานะครับ ตอนถ้ารีกลับมาขายเป็นกล่อง ticket ก็แพงมากเลยครับ ก็ มีเพียงเท่านี้ครับ ตอนนี้ สำหรับคลิปต่อไปก็นี่ครับ จะมาเปิดกล่องพวกนี้กันนะครับ อ่า ให้ดูคร่าวๆครับนี่ครับ กล่องเลือก กล่องหินธาตุไฟกล่อง อ่า นี่ครับ อันนี้ไม่มีรถนะครับ ที่อยู่ในร้านค้าครับ อันนี้ดองไว้ไม่รู้ตอนไหน ที่มีอยู่ในรถ ไอในกล่องนี้ไม่มีรถนะครับ ก็ในในนี้สามารถแลกจากร้านค้าได้หมดเลยนะครับ ก็จะมีสลาม มีโก มีคิตตันนะครับ อ่า อันนี้แกนศิลานระดับแรนะครับ อาวุธสัตว์เลี้ยงระดับแรนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับคลิปต่อไปเป็นคลิปสั้นๆนะครับ มาเปิดเล่นๆกันเฉยๆนะครับ ก็สำหรับกล่องนี้นะครับ ถ้าให้เราน่าจะเป็นน้ำยานะครับ นี่นะครับ น้ำยา น้ำยา เดี๋ยวก่อนนะครับ อ่า แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง อยู่ตรงไหนเอ่ย เจลืมปิด อ๋อ อีกแป๊บหนึ่ง อันนี้ครับ น้ำยาเนี่ยครับ อันนี้สีเขียวครับ สีฟ้า โอเค มีสีเขียวกับสีฟ้านะครับ ก็ใช้สำหรับหลอมอุปกรณ์นะครับ ถ้า อ่า หลอมครบขั้นสิบแล้วจะปลดเป็นหลอมขั้นสองอย่างเงี้ยครับ ใช้ในการเลื่อนขั้นนะครับ เนี่ยมีสีเขียวกับสีน้ำเงินนะครับ ใช่เลยนะครับ โอเคนะครับ ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ